มินตรา เล่มที่1ปฐมปริศนา ตอน เครือข่ายสยอง3เชิญ เอลด้าเปรยขึ้น หลังได้อยู่เพียงลำพังมีเงาแสงค่อยแผ่วพลิ้ว แล้วปรากฏเป็นร่างชินกรกับวรทินเอลด้ายิ้มขึ้นทันที วันนี้ต้องรบกวนมหาเทพทั้งสองมาเองข้ารู้สึกเกรงใจจริงๆเอลด้ากล่าว เมื่อองค์อัครเทพเอดิเอลจะออกศึก จะให้พวกเรานิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไร ชินกรเป็นคนกล่าว กล่าวเช่นนี้แสดงว่าพวกท่านจะร่วมรบกับข้าหรือ เอลด้าเปรยถามไป ช้าเร็วก็ต้องรบแล้วจะมัวรออะไร วรทินพลันเปรยขึ้นบ้าง ดีกล่าวได้ดี เอลด้าพูดแล้วส่งเสียงหัวเราะชอบใจ เพียงแต่สถานการณ์ตอนนี้อ่อนไหวนัก คงต้องรอให้พวกเด็กๆพาวิญญาณท่านประธานกลับมาก่อน ถึงตอนนั้นพวกเราค่อยลงมือก็ยังไม่สาย ชินกรเสนอไปเอลด้านิ่งงันไปทันที ตกลง ถึงตอนนั้นพวกไพออนจะได้รู้ซึ้งถึงพลังอำนาจของพวกเรา เอลด้ายอมรับแล้วหันมองดูร่างอวตารทั้งสอง ตกลงตามนั้น วรทินเป็นคนเน้นย้ำฮอลำเลียงของพวกนั้น เริ่มเข้าใกล้สู่แนวป่าที่ตั้งของสถาบันจิตเวชร้างที่เป็นจุดหมาย นั่นก็เริ่มเขียนบางอย่างในอากาศ ซ่อนพราง นันกล่าว ตัวอักขระแสงนั้นก็กระจายตัววูบซึมซาบหายไปทั่วลำหอเจฟพลันเปรยขึ้น นี่ใช่ปากกามายินศาสตราเทพในตำนานหรือไม่ครับ ถูกต้องระบบอำพรางของพวกคุณ แม้จะซ่อนพรางการตรวจจับของผู้ชาญเวชชาวมนุษย์ได้ แต่ยังไม่พ้นอำนาจของเหล่าเทพฉันก็เลยต้องซ่อนเร้นให้ลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง นันเปรยตอบก่อนจะหันมาพยักหน้ากับริน เตรียมตัวเราใกล้ถึงจุดหมายแล้ว นั่นเอ่ยบอก เจฟยิ่งทึ่งหนักเขามองดูจอภาพที่ปลอกแขนมันเข้าใกล้พิกัดเป้าหมายจริง แต่พวกนั้นรู้ได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรรินกำลังจะปลุกอินสอน อินรู้แล้วไม่ได้หลับสักหน่อย อินสอนกล่าวแล้วลืมตาขึ้น พี่ทียอรออยู่แล้ว อินสอนเปรยบอกเจฟคล้ายยังตามพวกสาวๆไม่ทัน ไม่นานฮอก็เริ่มลงจอดส่งทุกคนลงไปยังพื้นหิมะ พวกคุณรออยู่ตรงนี้ก่อนจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง เจฟหันไปกล่าวกับนักบินที่รับคำทั้งสองคน พอทุกคนออกจากฮอเรียบร้อยฮอทั้งลำก็เลือนหายไปทันที เจฟกำลังรวบรวมกำลังพลที่มาด้วยกัน แต่พวกนั้นออกเดินล่วงหน้าไปก่อนเจฟจะเรียกก็ไม่ทัน แล้วทั้งหมดก็ได้ยินเสียงคำรามในลำคอใกล้เข้ามา พอหันไปก็เห็นเสือตัวใหญ่สูงไม่น้อยกว่า8 ฟุต มันคาบบางอย่างมาด้วยทุกคนก็เตรียมอาวุธ หยุดไว้นี่พวกเดียวกัน นันรีบร้องห้ามพวกของเจฟก็ลดอาวุธลง เสือตัวนั้นก็โยนสิ่งที่คาบมาลงที่พื้นเบื้องหน้าเจฟมันเป็นโดรนสังหารตัวหนึ่ง อินสอนรีบเข้าไปลูบคลำขนนุ่มที่แก้มของเสือยักษ์ตัวนั้น นี่เป็นโดรนที่บินลาดตระเวนในแถบนี้ ลองโปรแกรมมันใหม่แล้วส่งเข้าไปสำรวจลู่ทางพร้อมติดตามการเคลื่อนไหวรอบอาคาร นั่นเอ่ยบอกเจฟก็ให้คนของตนช่วยนำโดรนตัวนั้นไป เราจะตั้งค่ายไว้ที่ชายป่าแล้วส่งโดรนตัวนี้เข้าไปหาข่าวอย่างที่คุณเสนอว่าแต่ เจฟบอกแผนดำเนินการ พวกเราจะล่วงหน้าไปก่อนคนของเรารู้แล้วว่าพวกนั้นกักวิญญาณท่านประธานไว้ที่ใด ทันทีที่คุณรัฐถอดรหัสได้เราจะติดต่อมา ให้พวกคุณเคลื่อนไหวแบบเปิดเผยเราจะเป็นกองหนุนลับให้เอง นันกล่าวแล้วไม่รอช้า ทั้งสามสาวก็พากันเดินตามเสือใหญ่ที่เป็นร่างแปลงของทียอเข้าไปที่ป่า สักพักคล้ายนึกขึ้นได้ค่อยหยุดแล้วหันมา คุณนะจะไปด้วยไหม นั่นกล่าวพงทวียิ้มรับทันที ไปครับนึกว่าจะไม่ชวนซะแล้ว พงทวีกล่าวแล้วจะเดินออกไปเจฟรีบดึงตัวเขาไว้ นี่นายจะไปไหนเจฟเอ่ยถาม ก็ไปทำงานของผมไง พงทวีเอ่ยตอบพร้อมยกกล่องให้ดู เจฟก็ต้องปล่อยมือพงทวีก็รีบวิ่งตามพวกนั้นไป เมื่อมาถึงทางเข้าเว็บมืดของพวกจักรกลปีศาจทอสคา มันปรากฏเป็นประตูเหล็กบานใหญ่ รัฐเงยมองแล้วเรียกจอภาพแสงสามจอปรากฏเป็นวงโค้งเบื้องหน้า มือเธอเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วรวดเร็วไปบนจอทั้งสามนั้น ไม่ช้าก็มีประตูบานเล็กเปิดออก ง่ายไปไหมเนี่ยเข้ารหัสพื้นฐานมากเลย รัฐอุทาน เป็นลูกไม้หลอกล่อนะทำให้คนไม่แน่ใจ แต่พี่เช็คแล้วทางสะดวกเข้าไปได้เลยข้างในเป็นศูนย์ควบคุมกลางของเว็บ เสียงทันดังบอกมารัฐก็ค่อยสบายใจ เธอสลายจอภาพแล้วเดินเข้าประตูบานนั้นไป ภายในเป็นห้องกว้างขนาดใหญ่มีเส้นแสงเชื่อมโยงกันไปทั่ว ภายในแต่ละเส้นก็ล้วนเป็นกระแสข้อมูลที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เริ่มต้นเจาะระบบได้ที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่พี่เอง เสียงทันบอกมาอีกรัฐก็เรียกจอภาพกลับมาหนึ่ง แล้วเริ่มทำการเจาะเข้าสู่ระบบของศูนย์ หลังทำไปสักพักก็มีเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น รัฐก็เรียกจอภาพมาอีกหนึ่งแล้วเธอก็ต้องเบิกตากว้าง พี่ทันระบบไฟวอนพวกมันรู้ตัวแล้วเอาไม่ดี รัฐร้องถามไปค่อนข้างร้อนรน ใจเย็นไอ้น้องวางใจทำงานของเธอไปพี่จะกันพวกมันไว้ให้ ท่านตอบกลับมารัฐยังจ้องนิ่งไปที่จอภาพใหม่ ที่เริ่มปรากฏวงแสงมากมายซ้อนทับกันเป็นชั้นๆเกิดเป็นโครงสร้างที่แสนสลับซับซ้อน เขาวงกตพี่ทำได้ไงเนี่ยรัฐพลันรับทราบ ให้พวกนี้ได้ลองสนุกกับการถอดรหัสปริศนาเขาวงกตดูบ้าง ท่านเปรยบอกรัฐค่อยยิ้มออกมาได้ อย่างนี้ก็แจ๋วรัฐกล่าวแล้วรีบทำการเขียนโค้ดเข้าไปเจาะระบบของศูนย์ควบคุม ในห้องมืดที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์จักรกลที่ซับซ้อน มีร่างคนประมาณ24คนนอนเอนอยู่บนเก้าอี้ตัวใหญ่ ที่เรียงรายเป็นวงกลมตรงกลางมีทรงกระบอกแก้ว ภายในเหมือนเป็นสมองขนาดใหญ่ที่มีดวงตาคู่หนึ่ง มีสายสัญญาณแสงมากมายเชื่อมต่อจากสมองนั้น และโยงใยไปยังหัวของร่างคนเหล่านั้น ทอสคายืนมองนิ่งอยู่ที่จอภาพใหญ่ด้วยแววตาที่บ่งบอกถึงความสนใจอย่างยิ่งยวด ร้ายกาจนักคิดใช้วงกตปริศนามากันพวกข้าหรือเจาะเข้าไปให้ได้ ทอสคาบ่นพึมพำก่อนจะสั่งการไป ในจอภาพมีร่างเสมือนคล้ายจะเป็นของคนที่นอนอยู่ทั้งหมดนี้ กำลังหาทางบุกทะลวงเข้าไปจาก24ทิศทางโดยรอบเขาวงกตที่ทันสร้างขึ้น พวกแกยังรู้จักปฏิภาคของทิธิดาสองน้อยไป นี่คือความคิดปริศนาแค่นึกคิดชีวิตก็เปลี่ยนรู้จักไหม ท่านนึกคิดแล้วสลับผังวงกต จนทำให้พวกที่บุกฝ่าเข้ามาถูกกักไว้ภายใน เสือสมิงพาพวกนั้นมาที่ทางเข้าด้านหลังสถาบันจิตเวชร้าง เห็นพวกซอมบี้ของเอลลอเดินโซเซกันอยู่เต็มไปหมด แม้ตอนนี้หิมะจะเริ่มโปรยปราย แต่พวกมันคล้ายจะไม่รับทราบถึงความเหน็บหนาวรอบด้าน เสือสมิงค่อยคืนกลับเป็นร่างทียอ อาจารย์ชินเข้าไปสำรวจดูแล้ว พวกมันซ่อนวิญญาณไว้ที่ห้องชั้น3ทียอเอ่ยบอกพร้อมชี้มือไปที่ตัวอาคารด้านหลัง ชั้น3ห้องกลางค่ะอินก็รับรู้ได้เหมือนกัน อินสอนช่วยยืนยัน บุกเลยไหมเพ่ รินหันมาถามแล้วขยับตัวนันจึงรีบดึงไว้ รอก่อนทันกับคุณรัฐกำลังเจาะระบบพวกนั้นอยู่ พอถอดรหัสได้ห้องเก็บวิญญาณจึงจะเปิดออกถึงตอนนั้นได้ลุยกันเลยแน่ ฉันจะให้พวกดาร์กมูนโจมตีด้านหน้าเพื่อเบนความสนใจ ส่วนพวกเราลอบตีท้ายครัวพวกมันกัน นั่นบอกเล่าแผนการรินค่อยพยักหน้ารับ ส่วนคุณเตรียมตัวให้พร้อมพอเราบุกเข้าไปที่ห้องเก็บวิญญาณได้ หน้าที่เคลื่อนย้ายวิญญาณเป็นของคุณ นั่นหันมาเอ่ยบอก รับทราบ พงทวีตอบไปแววตาเขาไม่มีอาการหวาดกลัวใดๆทำให้นันเริ่มสงสัยเกี่ยวกับชายหนุ่มผู้นี้มากขึ้น เขาไม่เหมือนลูกคนรวยทั่วไป หรือว่าดร.ชัยยศจะฝึกลูกศิษย์มาอย่างดี รัฐพยายามอยู่อีกพักใหญ่จนสมองเธอเริ่มล้า ทำให้การเคลื่อนไหวของมือเธอเริ่มช้าลงแต่เธอก็ไม่ยอมถอย พยายามตั้งสติแล้วลุยเขียนโค้ดทะลวงระบบต่อไปทันคล้ายจะรับทราบ ไหวไหมเนี่ยเธอเริ่มเฉื่อยลงแล้ว จะพักก่อนก็ได้นะ พวกนั้นไม่มีทางฝ่าเข้ามาได้หรอก ท่านเอ่ยบอกมาด้วยความห่วงใย ไม่ต้องแค่เพียงคำพูดพี่กำลังใจรัฐก็มาเพียบ ใกล้จะเจาะผ่านได้แล้วและนี่ก็สำหรับด่านสุดท้าย รัฐเอ่ยตอบเธอคล้ายจะมาถึงจุดหมาย หญิงสาวกล่าวแล้วผลักมือออกไปที่จอภาพ มีจุดแสงสว่างแล้วขยายตัวออกอย่างฉับพลัน ทันใดนั้นรัฐก็คล้ายหลุดเข้ามาอยู่ในอีกที่หนึ่ง มันเป็นที่โล่งกว้างมีฟากฟ้าสีเขียวอมน้ำตาล บรรยากาศดูซึมเศร้าชวนให้หดหู่เอามากๆ จุดที่รัฐอยู่เหมือนเป็นยอดเนินใหญ่แห่งหนึ่ง มีเสียงครืนครันดังมารัฐก็หันไปมองยังทิศที่มาของเสียง ก็เห็นคลื่นขนาดใหญ่กำลังถาโถมเข้ามา แต่มันเป็นสีแดงหม่นคล้ายมวลโลหิตขนาดมหึมา พี่ทันเลือดรัฐเกลียดเลือดเป็นลมดีไหมเนี่ย รัฐร้องลั่นทว่าที่เบื้องหน้าเริ่มปรากฏเส้นแสงถักสานกันจนกลายเป็นเรือลำหนึ่ง ใจเย็นรีบขึ้นไปบนเรือ ตอนนี้เราเข้ามาในเครือข่ายจักรกลปีศาจของพวกมันได้แล้ว ท่านเอ่ยบอกรัฐก็รีบตะกายขึ้นไปเรือลำนั้นก็ลอยขึ้นทันที ก่อนที่คลื่นโลหิตจะถาโถมเข้ามาถึง มองลงไปเห็นเป็นเกลียวคลื่นสีแดงคล้ำที่ส่งกลิ่นเหม็นคาวเลือดคละคลุ้ง ทว่าสนามพลังรอบลำเรือยังสามารถสกัดกั้นกลิ่นทั้งหมดเอาไว้ได้ แต่แล้วก็ปรากฏอสูรร่างใหญ่โผล่ขึ้นมาจากท้องทะเลโลหิต มันใช้สองมือไขว่คว้ามาที่เรือของรัฐทำเอารัฐต้องกรีดร้องเสียงหลง แต่เรือก็ยังพาเธอหลบหลีกเงื้อมมืออสูรเหล่านั้นมาได้ หลังลอยลำมาไม่นานก็เริ่มปรากฏฟากฝั่งให้เห็น พร้อมกับกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมาจากภูเขาไฟนับร้อยลูก เบื้องล่างก็เป็นทะเลลาวาสีส้มเหลืองที่สุกสว่างมีลูกไฟพุ่งวาบขึ้นมาทันที มันกระทบโดนสนามพลังรอบลำเรือจนระเบิดกระจาย แม้จะฝ่าเข้ามาไม่ได้แต่ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนจนรัฐต้องกรีดร้องลั่นอีกครั้ง ผ่านจากดงภูเขาไฟมาได้ก็ต้องพบกับแดนน้ำแข็งที่แสนจะเหน็บหนาว เห็นน้ำแข็งและหิมะเกาะพราวไปทั่ว บนลำเรือเริ่มปรากฏประทุนเรือขึ้นรัฐรีบเข้าไปหลบข้างในทันที ไม่ช้าก็มีพายุหิมะจู่โจมเข้ามาจากด้านหน้า ทำให้สนามรอบลำเรือสว่างพราวเป็นประกายจากแรงกระแทก ในขณะที่ภายในพายุนั้นยังเต็มไปด้วยใบหน้าที่สยดสยองสีขาวซีดแอบแฝงมาด้วย ส่งผลให้รัฐเหน็บหนาวเข้าไปถึงภายใน อีกด่านเดียวทำใจดีๆไว้ เสียงท่านบอกมาพอสิ้นคำเรือก็ผ่านเข้ามายังสถานที่อีกแห่ง ฟากฟ้าเป็นมวลเมฆสีเทาแดงที่แสนหม่นหมองเสื่องซึม เบื้องล่างเป็นแผ่นพื้นที่แห้งแล้งกันดารมีเสียงลมพัดหวีดหวิว โชยเอาผงละเอียดบางอย่างปลิวตามลมมา มันมีกลิ่นเหม็นหืนเหมือนซากเน่า พวกผงฝุ่นละเอียดที่สายลมพัดพามาก็เริ่มรวมตัวกันขึ้นเป็นร่างที่บิดเบี้ยวมองเห็นไม่ชัด รัฐไม่ชอบบรรยากาศที่นี่เธอเริ่มกอดเข่าอยู่ภายในประทุนเรือ จิตใจที่ฮึกเหิมเริ่มส่างซาลงทีละน้อย ลงมือเร็วรัฐข้างหน้าเป็นทวารทางออกถ้าถอดรหัสได้ก็จบข่าว เสียงทันกระตุ้นมาทำให้รัฐต้องแข็งขืนเรียกจอภาพมา แล้วทำการเขียนโค้ดเพื่อถอดรหัสผ่านของทางเข้า เธอต้องต่อสู้กับเสียงหวีดหวิวของลมและเสียงโหยหวนของเงาร่าง ที่เกิดจากการรวมตัวของผงฝุ่นเหล่านั้น พวกมันพากันมาเกาะอยู่รอบสนามพลังของเรือเต็มไปหมด นี่มันรหัสภาษาอะไรกันรัฐไม่เคยเห็นมาก่อน รัฐเอ่ยบอก มันเป็นการเข้ารหัสของโลกมืดนะ เอาจอภาพนี้ไปมันจะช่วยแปลเป็นภาษาที่เธอรู้จัก มองหาความสัมพันธ์ให้เจอรัฐของพี่ทำได้อยู่แล้ว ท่านเอ่ยบอกแล้วส่งจอภาพพิเศษมาให้ มันมีลวดลายประหลาดเคลื่อนไหวอยู่ตามขอบจอ โหพี่พูดอย่างนี้ตายเป็นตาย รัฐคล้ายได้กำลังใจกลับมาเธอเริ่มเขียนรหัสเพื่อสแกนความสัมพันธ์ จนเริ่มมองเห็นจึงเขียนอัลกอริทึมเข้าไปทำการดีโค้ดรหัสพวกนั้นทันที มันได้ผลที่เบื้องหน้าพลันเปิดกว้างออกเป็นอวกาศมืดดำเห็นกลุ่มหมอกแสงอยู่ห่างไปไม่ไกล งานเราเสร็จแล้วรีบเผ่นกันเถิด ท่านบอกมาเรือลำน้อยเริ่มตีวงโค้งแล้วเพิ่มความเร็วรัฐหันไปมอง เห็นพวกอสุรกายติดปีกจำนวนมากกำลังบินตามมา พวกนั้นพากันคำรามก้องด้วยความดุร้าย เฮ้ยเร็วเข้าพี่ทันให้แม่ปลุกรัฐเร็ว รัฐร้องลั่นแล้วลืมตาตื่นขึ้นฝาครอบถูกเปิดออก ไอรีนกับคนของเธอรีบเข้ามาช่วยดูอาการรัฐยังหอบหายใจ แต่ก็หันไปมองเห็นทันยืนกอดคัมภีร์ยิ้มให้ ที่สถาบันจิตเวชเริ่มเกิดความโกลาหลขึ้น มีเสียงการต่อสู้ดังขึ้นทางด้านหน้าพวกของเจฟได้บุกเข้ามาแล้ว พวกของนันก็รีบเข้าไปทางด้านหลัง ที่ย่อคืนกลับเป็นร่างเสือสมิงตัวมหึมาวิ่งทะยานบุกนำเข้าไป พวกซอมบี้ล้วนถูกตะปบฉกกัดและฉีกกระชากจนล้มหายไปตลอดทาง พงทวีคล้ายไม่เคยพบเห็นฉากการฆ่าล้างที่รุนแรงเช่นนี้มาก่อน เขาจึงพยายามไม่ดูเอาแต่มุ่งหน้าวิ่งตามหลังนันกับพวกไปอย่างเดียว พอเข้ามาถึงข้างในอาคารรินนำหน้าไปจัดการกับพวกโดรนสังหาร มันถูกสอยร่วงด้วยปืนยิงระเบิดของริน แต่พอมาถึงชั้น3ที่เป็นจุดหมายก็เห็นพวกโดรนรายล้อมรอบทรงกลมแสงลูกหนึ่ง มันลอยนิ่งอยู่กลางอากาศว่างเหนือหลุมขนาดใหญ่ ที่มีเปลวพลังสีเขียวสว่างแผ่วพลิ้วอยู่ตลอดเวลานันจี้ปากกาไป เปิดทาง นันประกาศมีกระแสพลังพุ่งว่าไป กระแทกพวกโดรนแหวกออกเป็นทางกว้างหลายตัวชนกันจนระเบิดกระจาย นันรีบวิ่งนำพงทวีกับอินสอนสวนเข้าไป แต่พวกโดรนก็พากันรายล้อมเข้ามาอีก พวกมันคล้ายถูกสั่งให้มารวมตัวกันในที่นี้ พวกพี่ไปจัดการดวงวิญญาณ อินจะจัดการพวกจักรกลปีศาจเองไม่มีอะไรต้องอาทรกันอีก อินสอนกล่าวแล้วคืนกลับเป็นร่างปฏิภาคมีเปลวพลังระเบิดสว่างออกรอบตัว เธอเริ่มทำลายพวกโดรนที่เข้ามาใกล้อย่างรุนแรง นันรีบดึงมือพงทวีเข้าไปที่ริมขอบหลุมกว้างเธอเขียนบางอย่างที่อากาศ เชื่อมต่อ นันกล่าว แผ่นหินที่พื้นห้องก็เริ่มหลุดลอยไปเชื่อมต่อกันจนเป็นสะพานข้ามไปที่ดวงแสงกลางหลุม รีบไปจัดการเร็วเข้า นันร้องบอกพงทวีก็รีบดึงเอาแคปซูลออกมาจากกล่องแล้ววิ่งข้ามสะพานนั้นไป เขาทำการเชื่อมต่อแคปซูลเข้ากับมือถือของตนแล้วเปิดระบบทำงาน มีแสงเลื่อมพราวขึ้นรอบตัวของแคปซูลที่ด้านบนค่อยเปิดออกเป็นช่องเล็กๆ แล้วเหมือนจะมีแรงดูดทำให้เริ่มปรากฏไอแสงเคลื่อนจากดวงแสงนั้นเข้ามาเก็บไว้ในแคปซูล เขาต้องหันมามองพวกนั้นที่กำลังต่อสู้อย่างหนักเพื่อสกัดพวกโดรนไม่ให้เข้าใกล้ ไม่นานดวงแสงนั้นก็ค่อยดับมืดลงพงทวีก็รีบปิดระบบแล้วตัดการเชื่อมต่อ ช่องข้างบนเลื่อนปิดไฟรอบแคปซูลก็ดับลงมีแต่แสงสีเขียวสว่างภายในหลอดแก้ว ผมได้วิญญาณมาแล้ว พงทวีกล่าวแล้วหันวิ่งกลับมาแต่ต้องชะงักเมื่อนันร้องขึ้น ระวัง นันตะโกนบอกแล้วพุ่งเข้ามาขวางกั้นพงทวีไว้พร้อมยื่นปากกาออกไป ผนึก นันประกาศพอดีเปลวพลังระเบิดสว่างขึ้นรอบตัว ร่างนั้นล้มลงเบื้องหน้าพงทวีมีไอควันคลุ้งขึ้นพร้อมบาดแผลไฟไหม้หลายแห่ง ขณะเดียวกันร่างทอสคาก็พลันปรากฏออกมาแข็งทื่อก่อนจะล้มตึงลงกับพื้น นั่นยังกวาดมือควานหาจนเจอสร้อยข้อมือเส้นเดิมที่ตกอยู่ เธอรีบกำมันเอาไว้ในมือแล้วล้มลงนอนหงายหายใจอย่างยากลำบาก พงทวีก็รีบเข้าไปประคองนันขึ้นมา ฉันยังตายไม่ได้ยังมีเรื่องต้องสะสาง นั่นกล่าวเหมือนจะย้ำเน้นกับตนเอง ก่อนจะคอพับหมดสติไปในอ้อมแขนของพงทวี จบตอนเครือข่ายสยอง3